และหลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมไปบุกยึดนะครับและก็ปักหลักชุมนุมที่กระทรวงการคลังก็เลยทำให้ข้าราชการไม่สามารถทำงานได้นะครับล่าสุดกระทรวงการคลังนะครับได้เตรียมสถานที่สำรองไว้แล้วนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะนี่แหละครับ ปลัดกระทรวงการคลังรังสรรค์ศรีวรศาสตร์นะครับบอกว่ากระทรวงการคลังกำลังตั้งสถานที่ทำงานชั่วคราวเพื่อรวบรวมการทำงานของหน่วยงานที่สำคัญในกระทรวงนะครับเพื่อทำให้งานเดินหน้าต่อไปได้โดยกำลังหาเช่าสถานที่นะครับหรือว่าขอใช้สถานที่ที่ใหญ่ที่สุดให้สามารถบรรจุคนทำงานให้ได้มากที่สุดนะครับส่วนการทำงานของกระทรวงคลังนะครับทางกรมและก็หน่วยงานต่างๆมีแผนสำรองรวมไปถึงสถานที่สำรองในการทำงานช่วงวิกฤตอยู่แล้วนะครับ โดยก็มีการสำรองข้อมูลและก็ระบบคอมพิวเตอร์ไว้ในสถานที่อีกหนึ่งแห่งที่ปลอดภัยนอกเหนือจากในกระทรวงการคลังแล้วนะครับขณะเดียวกันทางกระทรวงการคลังก็ได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้บุกรุกในกระทรวงแล้วนะครับและก็มีการส่งให้ทางรองปลัดกระทรวงการคลังคุณสุภาปิยจิตตินะครับแล้วก็ผู้ช่วยปลัดกระทรวงการคลังคุณปัญญาฉายะจินดาวงศ์นะครับไปเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อขอคืนพื้นที่ให้กับข้าราชการได้ทำงานนะครับแต่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมยังคงยืนยันที่จะชุมนุมต่อไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับ รายงานข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยนะครับว่าสถานที่สำรองในการทำงานของกระทรวงการคลังที่อยู่ระหว่างการจัดเตรียมพื้นที่นะครับคาดว่าจะเป็นศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนี่แหละฮะที่อาจจะขนข้าราชการนะครับไปทำงานที่นั่นชั่วคราวแต่พื้นที่ที่ว่านี้นะครับอาจจะรองรับการทำงานได้เฉพาะข้าราชการระดับสูงทีมงานรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีคลังเท่านั้นเองนะครับก็คงต้องติดตามนะว่าพรุ่งนี้ ย้ายเนี่ยน่าจะย้ายแน่นอนนะไปที่ศูนย์ราชการแต่จะย้ายไปมากน้อยขนาดไหนนะครับต้องลองดูในวันพรุ่งนี้อีกทีฮะ นะครับจากเรื่องของการย้ายที่ทำงานแล้วนะครับพาไปดูเรื่องของสัญญาณมือถือกันบ้างนะฮะที่หลายคนบอกว่าเมื่อเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มีการชุมนุมนะครับสัญญาณมักจะไม่ค่อยมีนะครับหรือบางครั้งก็มีค่อนข้างน้อยเพราะว่ามีการใช้อย่างคับคั่งนะครับล่าสุดทางสำนักงานกสทช.นะครับออกมาประกาศเด็ดขาดแล้วนะครับว่าห้ามโอเปอเรเตอร์โทรศัพท์มือถือรายใดก็ตามเลยนะครับ ตัดสัญญาณมือถือนะครับถ้าหากว่ามีการตัดสัญญาณจะถือว่ามีความผิดทางกฎหมายถึงขั้นยึดใบอนุญาตเลยนะครับ เลขาธิการกสทช.ฐากร ตัณฑสิทธิ์นะครับบอกว่าโอเปอเรเตอร์มือถือทุกรายนะครับไม่มีสิทธิ์ตัดสัญญาณมือถือเพราะฉะนั้นก็อยู่ในอำนาจของกสทช.ที่จะพักใช้หรือว่าเพิกถอนใบอนุญาตได้นะครับนอกจากนี้เมื่อการกระทำที่ว่านี้มีผลให้ระบบโทรคมนาคมขัดข้องก็จะเข้าข่ายการกระทำความผิดทางอาญามาตรา 73 นะครับซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีปรับไม่เกิน 400,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ ขณะเดียวกันก็ได้มีหนังสือสั่งการด่วนไปถึงโอเปอเรเตอร์มือถือทุกรายนะครับให้ดูแลเพิ่มความแรงของคุณภาพสัญญาณในพื้นที่การชุมนุม ให้สามารถติดต่อสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งนะครับก็ฝากมาถึงกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะว่าถ้าใครไปใช้แล้วมีปัญหาอะไรนะครับก็สามารถเข้าไปร้องเรียนได้นะครับที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนของเขานะครับหมายเลขโทรศัพท์ 1200 นะครับก็เป็น ฮอตไลน์สายด่วนของสำนักงานกสทช.นะครับ ขณะเดียวกันนะครับแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณจากกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะว่าจะไปชุมนุมกันที่สนามบินทั้งดอนเมืองหรือว่าสุวรรณภูมินะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยบรรดาผู้บริหารของสนามบินก็ได้มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับอย่างสนามบินสุวรรณภูมินะฮะเขาก็มีการขอกำลังตำรวจจากสมุทรปราการนะครับเพื่อมารักษาความปลอดภัยครับ ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนะครับคุณระวีวรรณเนตรกเวสนะนะครับบอกว่าทางท่าอากาศยานไทยนะครับได้ประสานไปที่สผอ.สมุทรปราการเพื่อขอกำลังเจ้าที่ตำรวจประมาณ2กองร้อยนะครับมาประจำที่สนามบินสุวรรณภูมิในการรักษาความปลอดภัยรอบ ท่าอากาศยานนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีการวางกำลังไว้นะครับนอกจากนี้นะครับได้ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการและก็กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1จัดทำแผนปฏิบัติงานนะครับรองรับกรณีเกิดปัญหาการชุมนุมประท้วงที่สนามบินนะครับโดยแบ่งแผนออกเป็น2ขั้นด้วยกันนะครับขั้นแรกก็คือกรณีที่ยังไม่เกิดการชุมนุมในพื้นที่สนามบินก็จะจัดวางกำลังรักษาความปลอดภัยดูแลโดยรอบนะครับส่วนขั้นที่2ถ้าหากว่ามีผู้ชุมนุมไปประท้วงแล้วนะครับก็จะมีการประสานเจ้าที่ตำรวจนะครับจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1เข้ามารักษาความปลอดภัยนะครับขณะเดียวกันก็มีการจัดตั้งศูนย์ควบคุมและก็สั่งการในภาวะฉุกเฉินนะครับเพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารและก็ประเมินสถานการณ์การชุมนุมรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมนะครับในการรองรับต่อเหตุการณ์ถ้าหากว่าเกิดการบุกยึดสนามบินจริงขึ้นมานะครับ ขณะที่สนามบินดอนเมืองนะครับทางผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองเรืออากาศโทจตุรงคพลสดมณีนะครับบอกว่าได้เตรียมประสานงานไปยังหน่วยงานความมั่นคงและก็ตำรวจนะครับเพื่อขอกำลังเตรียมความพร้อมหากเกิดกรณีฉุกเฉินขึ้นมานะครับหรือว่าอาจจะร้ายแรงสุดก็คือกลุ่มผู้ชุมนุมปิดล้อมสนามบินนะครับโดยยังคงยืนยันนะครับว่าแม้จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมมาในอนาคตนะครับซึ่งยังไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือเปล่านะฮะดอนเมืองเองก็ยืนยันจะเปิดให้บริการต่อไปเพราะว่าถ้าหากว่ามีการปิดล้อมด้านถนนวิภาวดีรังสิตนะครับแต่บอกว่ายังสามารถใช้ทางเข้าจากดอนเมืองโทเวได้นะครับหรือว่าถ้าหากว่ามีการปิดหน้าอาคารผู้โดยสารจนไม่สามารถเข้าออกด้านถนนวิภาวดีได้นะครับก็จะมีการประสานไปยังกองทัพอากาศเพื่อเปิดทางเข้าออกต่อไปนะครับ ก็เป็นการเตรียมความพร้อมอีกขั้นหนึ่งนะครับเพื่อรองรับอนาคตที่ไม่แน่ไม่นอนในขณะนี้นะครับ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันนะครับมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
ภาครัฐและเอกชนจ่อหั่นคาดการณ์เศรษฐกิจไทยปีนี้เพิ่มหลังปัญหาการเมืองเริ่มรุนแรงฉุดเศรษฐกิจไตรมาส 4 ทรุด เล็งปรับคาดการณ์ GDP ปีนี้ใหม่เดือนหน้ารอประเมินปัจจัยการเมืองและส่งออกคาดหั่นเหลือ 3% พร้อมคาดว่าปีหน้าไม่ถึง 4% เอกชนเผยผลจากการชุมนุมทางการเมืองธุรกิจการท่องเที่ยวยังไม่ได้รับผลกระทบการยกเลิกเดินทางมายังประเทศไทยแต่อย่างใดขณะที่การที่สถานทูตประเทศต่างๆออกประกาศเตือนนักท่องเที่ยวห้ามเดินทางมายังประเทศไทยก็อาจส่งผลต่อการตัดสินใจเดินทางมาไทยในอนาคต ผู้ดำเนินธุรกิจจัดงานอีเวนต์ชี้สถานการณ์ทางการเมืองกดดันเศรษฐกิจในประเทศส่งผลกระทบการยกเลิกและเลื่อนกิจกรรมออกไปในปีหน้าโดยเฉพาะช่วงเดือนธันวาคมไม่มีงานอีเวนต์แม้แต่งานเดียวแต่มองว่ายังไม่กระทบรุนแรงมากนักเพราะปกติบริษัทจะมีงานเข้ามามากในช่วงไตรมาสแรกและไตรมาสที่ 2ปัญหาทางการเมืองกระทบกำลังซื้อผู้บริโภคเอกชนเตรียมจัดงานใหญ่ THBF 2014 ใช้เป็นเวทีกลางให้ภาคธุรกิจเรียกความเชื่อมั่นและดึงกำลังซื้อกลับคืนมาพร้อมผลักดันตลาดรับสร้างบ้านขยายและเติบโตทั่วประเทศคาดภายในปี 58 มูลค่าตลาดรวมทั่วประเทศโตแตะ 15,000 ล้านบาท มหกรรมลดราคาสินค้าและบริการทางออนไลน์เริ่มแล้ววันนี้จนถึงวันที่ 3 ธันวาคมจะมีการลดราคาสินค้าและบริการผ่านออนไลน์สูงสุดถึง 80% จากเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ที่จดทะเบียนพาณิชย์กว่า 500 เว็บไซต์รวมถึงการเปิดตัวเว็บไซต์ที่จะเปิดให้ประชาชนใช้บริการเลือกซื้อสินค้าที่ www.megasale.in.th
ส่วนอังคารแบบนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปดูรอบด้านการเงินนะครับในการวางแผนทางด้านการเงินนะครับโดยเฉพาะการสร้างความมั่งคั่งกับสินค้าทางด้านการเงินว่าตัวไหนเหมาะกับเราบ้างนะครับไปติดตามได้จากกรุงเทพประกันชีวิตครับ
สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร 0 2777 8888
ถามคุณพิชุดาด้วยค่ะว่าในเรื่องของสินค้าทางการเงินของกรุงเทพประกันชีวิตเองเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีหลากหลาย
ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของการที่จะทำยังไงให้กลุ่มของคนที่อยากจะออมเงิน
ค่ะ
หรือว่าต้องการสร้างความมั่งคั่งนั้น
ค่ะ
ให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะในเบื้องต้นเนี่ยนะคะโดยปกติหน้าที่ของที่ปรึกษาทางการเงินเราจะสอบถามลูกค้าก่อนเพื่อที่จะได้ให้เขาเล่าถึงเป้าหมายในชีวิตเพราะทุกคนเนี่ยเป้าหมายในชีวิตในช่วงวัยของเขาเนี่ยจะต่างกันนะคะอย่างวัยที่จบการศึกษาใหม่ๆเขาต้องการที่จะเรียนรู้แล้วก็พร้อมไปทั้งที่ว่าวิธีการเก็บเงินยังไงเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยรายได้เนี่ยคงยังไม่เพียงพอที่จะเก็บนะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยในวัยที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ต้องการสร้างฐานะเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือเรื่องของการศึกษาบุตรนะคะค่ะแล้วหลังจากนั้นในวัยเกษียณพวกนี้ค่ะต่างๆเนี่ยเราจะนำเรื่องของเป้าหมายของลูกค้ามา ให้เข้ากับสอดคล้องให้เข้ากับสินค้านะคะ
ค่ะ
ซึ่งสินค้าเราเนี่ยในเบื้องต้นเลยเนี่ยเราควรจะสร้างความมั่นคงก่อนเป็นอันดับแรกนะคะความมั่นคงเนี่ยสินค้าของกรุงเทพประกันชีวิตจะมี
ค่ะ
ตัวที่เรียกว่าห่วงรักห่วงรักเนี่ยถ้าเรารักใครสักคนรักด้วยความที่เต็มใจเลยเนี่ยนะคะ สินค้าตัวนี้จะเป็นสินค้าที่ถูกนะคะและให้ความคุ้มครองสูงและให้ความคุ้มครองยาวนะคะ ในส่วนของตัวสินค้าเองสามารถเพิ่มในเรื่องของ อุบัติเหตุ คุ้มครองอุบัติเหตุนะคะคุ้มครองเรื่องของสุขภาพ แล้วก็เรื่องโรคร้ายแรง ในส่วนของ ผู้ที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะอยากจะวางแผนเรื่องการศึกษาบุตรนะคะเรามีสินค้าที่เรียกว่า BLA พร้อมชัวร์เพื่อการศึกษานะคะในตัว BLA เองเนี่ยพร้อมชัวร์เพื่อการศึกษานอกเหนือจากการคุ้มครองชีวิตแล้วนะคะยังคุ้มครองเรื่องของกรณีทุพพลภาพและโรคร้ายนะคะค่ะในรายละเอียดเนี่ยสามารถโทรมาปรึกษาได้นะคะ
โอ้โหค่ะพอฟังดูเบื้องต้นในเรื่องของสินค้าทางการเงินที่ครอบคลุมในเรื่องของครอบครัวหรือว่าคนที่เรารักแล้วเชื่อว่าน่าจะมีในเรื่องของสินค้าที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการปกป้องแล้วก็ป้องกันทรัพย์สินไม่ให้เสื่อมค่าหรือว่ามีปัญหาตามมาทีหลังด้วย
ใช่ค่ะนอกเหนือจากตัวสร้างความมั่นคงทางประกันชีวิตแล้วในเรื่องของ สิ่งรอบตัวเราเช่นเรามีบ้านเรามีรถนะคะ เราก็จะมีเรื่องของวินาศภัยนะคะเข้ามาปกป้องเรื่องของอัคคีภัยนะคะเรื่องของประกันรถแล้วก็ในเรื่องของธุรกิจนะคะอย่างเช่นการขนส่งทางมารีนหรืออะไรต่างๆเหล่านี้จะเป็นสินค้าจากทางบริษัทกรุงเทพประกันภัยซึ่งจะเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือ ค่ะ
คือเรียกได้ว่ามีแต่ละสินค้าที่เหมาะสมทั้งครอบครัวเองทั้งในเรื่องการทำธุรกิจต่างๆด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
หันมาถามด้วยค่ะว่านอกจากนี้แล้วเชื่อว่าทางกรุงเทพประกันชีวิตเองก็น่าจะมีสินค้าที่เกี่ยวข้องที่สามารถที่จะทำให้หลายๆคนสามารถที่จะออมเงินหรือว่าสร้างความมั่นคงทางการเงินเพิ่มขึ้นได้ด้วย
ใช่ค่ะในส่วนของการ วิถีของเรานะคะเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาเราจะสร้างความมั่นคงพร้อมให้กับลูกค้าเนี่ยได้เกิดความมั่งคั่งนะคะในเรื่องของความมั่งคั่งเนี่ยจะทำยังไงก็คือเรื่องของการออมผ่านกองทุนนะคะซึ่งสินค้าตัวนี้ก็จะเป็นของพันธมิตรอีกเหมือนกันนะคะทางบลจ.บัวหลวงเรามีเรื่องของกองทุนต่างๆให้ศึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นตราสารทุนตราสารหนี้นะคะให้เหมาะสมสัดส่วนที่ลูกค้ารับความเสี่ยงได้
เห็นในเรื่องของการทำประกันในเรื่องของการ ป้องกันความเสี่ยงแล้วก็การลงทุนต่างๆแล้วถามคุณพิชุดาด้วยค่ะว่าหลายๆคนเองเนี่ยพอพูดถึงเรื่องการทำประกันบางคนเนี่ยรู้สึกจะไม่ค่อย happy ในเรื่องของการที่จะควักเงินจ่ายออกไปก่อนตรงนี้นี่มันเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
ได้ค่ะจริงๆแล้วเรื่องของการทำประกันเนี่ยนะคะในหลายๆประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขามองว่าประกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยคือถ้าเราไม่เคยมีประกันเลยเนี่ยทำไมเราถึงสามารถที่จะประกันเรื่องของอย่างเช่นพัดลมเราซื้อมาตู้เย็นเราซื้อมาเรายังต้องมีประกันแล้วประกันเราต้องการยาวๆด้วยถูกไหมคะ
ค่ะ
ให้มาปีนึงโอ้ตายแล้วอยากได้2ปีประกันรถอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าบริษัทเขาซื้อมาปีแรกเนี่ยเขาบอกให้ฟรีเอ๊ะถ้า2ปีก็จะดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในลักษณะเราชีวิตเราเนี่ยค่ะถ้าเราไม่มีลมหายใจแล้วไอ้สิ่งที่อยู่ข้างนอกรอบตัวเรามันจะมีความสำคัญได้ยังไงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำประกันด้วยเบี้ยน้อยอย่างตัวห่วงรักเนี่ยค่ะมันจะทำให้เสริมในเรื่องของสุขภาพเข้าไป
ค่ะ ค่ะ อยากให้คุณวิชุดาค่ะช่วยฝากถึงกันนิดนึงว่าสินค้าทางการเงินที่สำคัญแล้วก็ ในเรื่องความสำคัญในเรื่องของการวางแผนการลงทุน หรือว่าการที่จะให้ที่ปรึกษาทางการเงินเข้ามาดูแลในแต่ละครอบครัว หรือว่าแต่ละบุคคลนั้นมีความสำคัญยังไงบ้างด้วย
ค่ะก็ในส่วนนี้นะคะขอเรียนว่าทางกรุงเทพประกันชีวิตเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของที่ปรึกษาทางการเงิน เพราะณวันนี้เราไม่ได้ขายประกันอย่างเดียว แต่เราให้ความรู้เรื่องว่าทำไมคนควรมี การสร้างหลักประกันในเรื่องของชีวิตก่อน ในส่วนที่เป็นเรื่องของความมั่งคั่งถึงจะตามมานะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของผู้ที่เป็นผู้ที่มาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินของเราเนี่ยนะคะพร้อมที่จะให้คำแนะนำนะคะแล้วก็ให้ทางคนไทยเนี่ยเรียนรู้เรื่องของการลงทุนให้แพร่หลาย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็จะได้กลับไปเป็นประโยชน์ของประชาชน
และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะพุ่งขึ้นหรือว่าดิ่งผลลงนะครับพบกับผมเทพกิจฉะสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ